สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับร้านตาเบิ้ลบิ๊กสกูตเตอร์นะครับ อาจจะคุ้นที่คุ้นตากันบ้าง กลับมายืนที่เดิมกับโรงจอดรถ <laughs> ไม่ค่อยได้ถ่ายที่โรงจอดรถมานานแล้วนะครับ ก็ วันนี้ที่ร้านรถค่อนข้างจะเยอะก็เลย ต้องมาถ่ายตรงนี้ <laughs> ร้อนหน่อยนะครับ คันนี้เป็น Suzuki Burgman 400 นะครับ รถสีดำด้านเป็นสีเดิมจากโรงงาน แล้วก็รถปี 2020 ในเล่มนะครับ รุ่นปีคศ 2020 นะครับ ไม่ได้ลากจดนะครับ แล้วก็วิ่งน้อยด้วยวิ่งแค่ 4,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับก็บอกว่าใครหาตัว Burgman 400 อยู่เนี่ยวิ่งน้อยๆเนี่ยผมว่าคันนี้เป็นตัวที่น่าจับตาน่าสนใจนะครับ แล้วก็ตกแต่งมาในแบบสไตล์ touring เรียบร้อยแล้วนะครับ มีกล่องด้านหลังเป็นกล่องของชาร์จนะครับ รุ่น SS42 ก็คือ 42 ลิตรนั่นเองนะครับ มาพร้อม rack ยึดเรียบร้อยแข็งแรงสวยงาม แล้วก็มีท่อเสียนะครับ เป็นท่อแต่งตรงรุ่นนะครับของญี่ปุ่นของ BEAM นะครับ นี่เป็นไทเทเนียมนะ แต่ว่าท่อใบนี้ก็มีรอยบุบหน่อย จริงๆบุบมาจากญี่ปุ่นนะ ไม่ได้บุบจากบ้านเรานะ แต่ว่าอุ๊ยร้อน <laughs> นะครับ ท่อสวยแล้วก็เสียงเพราะมากนะครับ เสียงทุ้มๆนุ่มๆ อันนี้ท่อเนี่ย เจ้าของเก่าเขาใส่ที่ร้านผมเองนะครับ ผมประมูลมาจากญี่ปุ่น นะครับ แล้วก็ตัว ที่ยึดโทรศัพท์มือถือของมอเตอร์วูดนะครับ ก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว กุญแจครบ 2 ดอก แล้วก็กุญแจกล่องก็ครบ 2 ดอกเช่นเดียวกันนะครับ เพจเพอทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ ปึ๊บ 4,499 กิโลแหมเลขสวยนะ 4499นี่สตาร์ทได้ฟังเสียงกันเลยนะครับ ไฟทุกอย่างสมบูรณ์ FI ไม่ขึ้น ABS ติดทุกครั้งเมื่อสตาร์ทแล้วก็ความเร็วเคลื่อนรถออกตัวจะดับเองอัตโนมัตินะครับ คันนี้มีการเปลี่ยนไฟเลี้ยวนะครับ นี่ เปลี่ยนไฟเลี้ยวเป็น LED แล้วนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายเป็น LED แล้วของเดิมเนี่ยไฟท้ายเขาเป็น LED อยู่แล้ว แต่ว่าไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดไส้อยู่ คันนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็นหลอด LED ให้เรียบร้อยแล้ว ดิสหน้าคันนี้เป็นดิสคู่นะครับ ดิสเบรกคู่นะครับ มาพร้อมระบบ ABS แน่นอนนะครับ แล้วก็เบาะคันนี้มีการปาดนิดหน่อยนะครับ ปาดเพื่อให้รองรับ คนที่ก้นใหญ่ๆแบบผม <laughs> ก็นั่งสบายนะก็แล้วแต่ชอบกันแล้วกันนะครับ แล้วก็มีพิงหลังคนซ้อนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เสียงเครื่องยนต์เดี๋ยวฟังเสียงกัน เสียงท่อคันนี้ เสียงท่อคันนี้เพราะมากนะครับ แต่ ใส่ Hella เรียบร้อยแล้วของที่ร้าน ใครอยากได้แต่แบบนี้นะ 1,300 บาท ติดตั้งได้ที่ร้านผม อันนี้เป็นเบรกมือนะครับ parking brake ล็อกล้อได้ แล้วก็ช่องเก็บของด้านซ้ายด้านขวา อันนี้มีช่อง USB ช่องจุดบุหรี่ไว้ชาร์จโทรศัพท์มือถือแบตเตอรี่อยู่ด้านซ้ายนะครับ ตัวนี้เป็นช่องเติมน้ำมัน แล้วก็ใต้เบาะนะครับ นี่โช้คใต้เบาะทำงานได้สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ นี่ให้ดูนะครับ รุ่นปีคศ 2020 นะครับ แน่นอนนะครับ รถเรียบร้อยดี เครื่องมือติดรถอยู่ในกล่องนี้นะครับ รถสวย นะครับ สวยสะอาด สวยสะอาดนะครับ ทะเบียนก็เป็นเลขนี้เลยนะครับ 3ขฮ2682 ยางเป็น Pirelli นะครับ ลายสายฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ คือรถคันนี้พร้อมใช้แน่นอนนะครับ ก็สนใจไงก็ติดต่อสอบถามได้ที่ 0834414111 นะครับสำหรับคันนี้เปิดขายที่ รวมของแต่งนะ มีท่อมีกล่องมีนู่นมีนี่นะครับ ราคาขายอยู่ที่ 149,000 บาท สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ของกรุงศรีก็ได้ของราชธานีเลสซิ่งก็ได้ นะครับ แล้วก็ เรื่องของรูปต่างๆ รายละเอียดเดี๋ยวผมจะลง ให้เพิ่มเติมอีกในข้อความนะครับยังไงก็ลองเข้าไปกดอ่านกันนะครับผม รถที่ร้านก็ยังมีให้เลือกซื้ออยู่นะ ก็มี Honda c i l Wing ก็ทะเบียนแท้นะ ไอ้รถไฟฟ้าก็มีนะ จดทะเบียนได้นะครับ รถไฟฟ้า BMW นะครับ F800 GS นะครับ แล้วก็ Skywave 650 นะครับ นี่ ราคาไม่แพงไม่แพง ทีแม็กคันนี้ติดจองอยู่ จัดไฟแนนซ์อยู่นะครับ โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามกันแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ